ปัจจุบันประเทศในภูมิภาคอาเซียนเป็นตลาดการค้าการลงทุนที่นักลงทุนชาวไทยส่วนใหญ่ให้ความสนใจ เพราะนอกจากจะมีความสะดวกในการคมนาคมขนส่งแล้ว การมาถึงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้ายังจะช่วยอำนวยความสะดวกให้การค้าระหว่างกันเป็นไปอย่างเสรียิ่งขึ้นอีกด้วย และเมื่อพูดถึงประเทศเวียดนาม อุตสาหกรรมสำคัญที่นักลงทุนไทยให้ความสนใจมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัดพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาการค้าระหว่างประเทศแห่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่ามีปัจจัยที่ส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จอยู่ 5 เหตุผลด้วยกัน ได้แก่สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรที่ประเทศที่พัฒนาแล้วให้กับสินค้าที่ผลิตในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือ GSP การปฏิรูปนโยบายเปิดประเทศหรือดอยมอยที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเป็นประเทศอุตสาหกรรมในปี 2563 การจัดทำเขตการค้าเสรีหรือ FTA ที่ปัจจุบันเวียดนามมีข้อตกลงการค้าเสรีถึงเกือบ 20 ฉบับ ต้นทุนค่าแรงที่ถูกกว่าประเทศอื่นโดยเปรียบเทียบโดยเฉพาะประเทศจีน และการพัฒนาเขตอุตสาหกรรมมากกว่า 250 แห่ง ซึ่งหมายความว่านักลงทุนจากต่างชาติย่อมได้สิทธิพิเศษที่มากขึ้นตามไปด้วย สำหรับนักลงทุนไทยในปัจจุบันต้องเผชิญกับปัญหาค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้น และการขาดแคลนแรงงานในประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัดมองว่าการหันไปลงทุนในประเทศเวียดนามอาจช่วยแก้ปัญหาด้านนี้ได้
เพราะฉะนั้นถ้ามาเวียดนามผมว่าน่าจะ2เรื่องที่จะตอบได้ 1 อุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องแรงงาน ก็จะมาเติมเต็มให้เราที่เรามีปัญหาอยู่ 2 อุตสาหกรรมที่เราขาดแคลนด้านวัตถุดิบ นะครับใน CLMV มีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างจะมาก เราไม่ได้พูดถึงเฉพาะเสื้อผ้าเสื้อผ้าอาจจะเป็นเรื่องของแรงงาน แต่อุตสาหกรรมเช่น อุตสาหกรรมประมง นะครับ อุตสาหกรรม ยางพารา อุตสาหกรรมไม้ต่างๆเนี่ยนี่มันตอบโจทย์กับหลายๆอย่างที่จะมาตอบโจทย์บ้านเรา
อย่างไรก็ตามใช่ว่าเวียดนามจะมีแต่ด้านดีเท่านั้น อาจารย์อาจบอกว่าจุดด้อยของอุตสาหกรรมสิ่งทอเวียดนามก็คือเน้นแต่การรับออเดอร์มาตัดเย็บและบรรจุเท่านั้น จึงยังขาดความคิดสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ นวัตกรรมใหม่ๆ และแรงงานที่มีฝีมือ และจุดนี้เองก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่นักธุรกิจไทยจะสามารถมาเติมเต็มในส่วนนี้ได้ นอกจากนี้จากสถานการณ์ความขัดแย้งกับจีนในประเด็นพิพาทน่านน้ำทะเลจีนใต้ก็ยิ่งเป็นปัจจัยหนุนเปิดโอกาสให้สินค้าของไทยเข้ามาตีตลาดทดแทนสินค้าจากจีนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในปัจจุบัน
จริงๆในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เขากำลังมีปัญหาเรื่องของ กับจีน เพราะฉะนั้นสินค้าหลายๆตัวคือเศรษฐกิจเวียดนามต้องพึ่งเศรษฐกิจจีนเพราะฉะนั้นในสินค้าหลายๆตัวผมว่าอาจจะเป็นโอกาสของสินค้าไทยที่จะมาทำความร่วมมือในการทำธุรกิจ มาค้าขายร่วมกับประเทศเวียดนามเพราะโดยส่วน คนส่วนใหญ่แล้วในเวียดนามก็นิยมชมชอบสินค้าของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราอาจจะอยู่ไกลไป เราต้องใช้เส้นทางทางระเบียงเศรษฐกิจต่างๆเข้ามาใช้ประโยชน์เช่นเส้นทาง R9 จากมุกดาหารผ่านลาวเข้ามาจบที่ดานัง
ขณะเดียวกันจุดอ่อนของนักธุรกิจ SME ไทยก็มีอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะด้านองค์ความรู้เชิงลึก ดังนั้นนักธุรกิจไทยจึงควรศึกษาไม่ใช่แค่เฉพาะภาพรวมของการลงทุนเท่านั้น แต่ต้องสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอะไรคือศักยภาพของอุตสาหกรรม รสนิยมผู้บริโภค ต้นทุนในการทำธุรกิจ ข้อกฎหมาย รวมทั้งข้อจำกัดและอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อที่ธุรกิจของไทยจะสามารถเข้าไปลงทุนในเวียดนามได้อย่างประสบความสำเร็จและยั่งยืน ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ กิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณ เนชั่นทีวี รายงาน